โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Saint Seiya EX เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกผมจะอัพคลิป Saint Seiya หลายวันแล้วนะ ก็คือคลิปกิจกรรมอัปเดตใหม่นะครับ แต่ว่าพอดีผมไปทำไฟล์ที่อัดไว้หายนะ ก็เลยไม่ได้อัพนะครับ ก็ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะสำหรับตัวละคร เซอร์พลีสนะครับอโฟดิตี้นะ ตัวเขาก็เป็นสายเวทนะครับ เป็นเอฟเฟกต์หลักๆก็คือดูดเลือด แล้วก็มี พิษนะครับ ประมาณนั้นนะ เอาไว้เล่นคู่กับเดดมาร์กนะครับ ถ้าใครจะเปิดก็เปิดได้นะ แต่ว่าสายฟรีก็ควรข้ามนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆนะครับ โอเค หลักๆวันนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำแล้วกันนะ เป็นทางด้านของ ตัวละครในอนาคตนะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะ ว่าสายฟรีนะครับ ควรเปิดตัวไหนบ้างนะ แล้วก็เป็นตัวละครเก่าๆด้วยนะครับ ว่า ตัวไหนควรทำบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เลยแล้วกันนะ โอเค อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ว่าทำไมมันเยอะจังนะ อันนี้ผมจะแบ่งนะครับ เป็น แยกเป็นทีมไปแล้วกันนะครับ ก็คือถ้า ใครอยากเล่นนะครับเริ่มจากทีมหนึ่งก่อนนะ ถ้าใครเล่นโอดินนะครับ เป็นหลักนะ ผมแนะนำนะครับว่าให้จัด ทางด้านของทีมเขาไปเลยนะ ก็คือจะมีโอดินนะครับ มีฮิลด้านะครับ มีซิกฟรีดนะ หลักๆที่จะต้อง7ดาวนะครับ ก็คือ3ตัวนี้นะ ส่วนมิเมียเนี่ย ถ้าใคร มีตั๋วเหลือก็เปิดได้นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ข้ามไปเลยก็ได้นะมิเมียนะ เพราะว่ามันตัวมันเก่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะ เราสามารถเอาทีมเราเนี่ย ไปรวมกับตัวอื่นได้นะ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับ ทีมต่อไปนะ ก็จะเป็นทีมของนี่นะครับ เป็นคนเหล่า โกเทนพระเอกนะ ทั้งหมดเลยนะ ก็คือถ้าใครจะเล่นทีมนี้เป็นทีมหลักนะครับ ก็เอา7ดาวหมดทุกตัวเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวละครแจกนะครับ คือเซย่า อาจิทาเลียสตัวนี้นะ นี่นะครับตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวมันจะได้จากกิจกรรมนะ ตอนนี้เราสามารถทำได้ถึง7ดาวแดงเลยนะครับ โอเค ก็ทีมนี้ก็ถือว่า work นะครับ แต่ว่าเราต้อง ค่อยๆเปิดวนไปนะ เพราะว่าตัวละครมันมาติดกันเลยนะครับทำให้เราไม่สามารถเปิดทีเดียว7ดาวได้นะครับ หรือว่าดองได้นะ ทีมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทีมของ โพไซดอนนะ อันนี้ก็ต้องเติมนะครับ ไม่สามารถ ใช้ฟรีดองตั๋วได้นะครับ ก็ ถ้าใครมีก็จัดไปเลยนะ ทีมโพไซดอนนะครับ มีไซเลนนะครับ มีทางด้านของนี่นะ คานอนนะครับ แล้วก็โพไซดอนนะ แล้วก็กิตนะนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะ จูเลียนโซโลนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะได้จากกิจกรรมนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะ โอเค ต่อไปก็มาถึงทีมปัจจุบันที่กำลังจะเข้ามานะครับ ในอนาคตนะ ก็คือทีม ผมขอเรียกว่าทีมเซอร์พรีสหรือว่าสเปกเตอร์แล้วกันนะครับ ถ้าใครจะเล่นทีมนี้นะ ตัวละครที่ต้องมีนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะ จะมีตัวหลักก็คือ damage นะครับ ก็คือเซอร์พรีสซากะนะ แล้วก็เป็นตัวคามิวนะครับ แล้วก็ต้องเปิดชูล่าด้วยนะ ให้ได้1ตัวนะ เพื่อที่จะมาปลดล็อก combo นะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของ นี่นะ ชิออนนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ฮิปนอตนะ อันนี้เราเล่นคู่กันนะครับ จะเป็นทีมจะยืนนะครับ ก็คือแถวหลังเป็นซากะนะ แถวกลางนะครับ เป็นฮิปนอต แล้วก็เป็นทางด้านของ คามิวนะ แล้วก็มี ด้านของชิออนนะ แล้วก็แถวหน้านะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ ก็จะมีทางด้านของชิออนนะครับ โกเซนนะมาเป็นตัวแทงยืนด้านหน้าให้นะครับเพื่อแทงคู่กับทางด้านของเซวิชิออนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนโดโกนะ โดโกตอนนี้ยังอยู่ในช่วง เขาเรียกว่าเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วง test ของ meta นะครับ ยังไม่แน่ใจนะว่าจะได้เอามาเข้ากับทีมไหนนะ ส่วนสายฟรีแบบจ๋าๆเลยนะ แบบว่าดองตั๋วมาแล้วก็ต้องการที่จะเปิด 7 ดาว 1 ตัวนะ ว่าเป็นตัวไหนนะ ตัวแรกนะครับ ก็คือเซียโอดินก่อนนะ ถ้าเล่นมาตั้งแต่แรกๆนะ หรือว่าใครที่จะไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับ เอาเซียโอดินก่อนนะ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็คือดองตัวยาวนะครับ จากเซียโอดินยาวมาเลยนะ แล้วก็มาเปิดทางด้านของคานอนนะครับ เราจะได้แถวหน้า2ตัวแล้วนะ แถวนี้นะครับ เราก็จะดองตัวยาวมานะครับ แล้วก็จะมาเปิดทางด้านของ นี่นะเซอร์พิซากะนะครับ ตัว damage ก็ประมาณนี้นะ ที่ผมแนะนำนะว่าควรดองมานะ แล้วก็จะเป็นทางด้านของ ตัวแถวกลางนะครับ เป็นคามิวนะ โอเคเซอร์พิซากะกับคามิวนะ จะได้เป็น4ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ทีมหลักนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ลองเลือกตัว sup มาสักตัวหนึ่งนะ จะเป็นทางด้านของ ฮิลด้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านของ ตัวละคร อย่างเป็นโดล่าก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ หรือว่าจะเป็นฮิปนอตหรือว่าโพไซดอนก็ได้นะครับ ถ้ามีงบเปิดนะ เราค่อยๆเปิดไล่ทีมมานะครับสำหรับสายฟรีนะ เราต้องอดทนเลยนะ เพราะว่าสายฟรีเราเล่นสู้กับตัวเองนะครับ เราไม่ได้ไปสู้กับใครนะ ปัจจุบันผมก็เนี่ยเลิกเติมไปนานมากเลยนะครับ ตอนนี้นะผมเลิกเติมไปตั้งแต่ตู้คานอนเลยนะครับ ก็ยังติด top อยู่นะ ยังพอสู้คนอื่นไหวอยู่นะครับ เราขยันเล่นเอานะ ขยันทำกิจกรรมกิลนะครับ ขยันเข้ามา ลงด่านนะ test ด่านเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไปได้ไกลเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ หรือว่าใครจะ ถ้าตอนนี้มีคนถามผมมานะ ว่าเลือกเปิดได้1ตัวนะครับ จะเปิดเซอร์พิซากะหรือว่า ทางด้านของ จิมินี่คานอนดีนะ ถ้าให้เลือก2ตัวนี้นะครับ ตัวไหนเก่งกว่านะ ถ้าเป็นเรื่อง damage นะครับเซอร์พิซากะจะ damage แรงกว่านะ แต่ ก็ต้องแลกมากับช่อง sup 2ช่องนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีนะ ก็คือเราต้องเปิดคามิวนะครับ แล้วก็เปิดชูล่าเข้ามาเป็นช่อง sup ให้เขานะ ตัวเขาถึงจะแรงนะครับ แต่ จิมินี่คานอนนะ ไม่ต้องมี sup นะครับ ตัวเขาตัวเดียวคือแรงเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติ เราข้ามเซอร์พิซากะนะครับ เราก็จะมีเวลาดองอีกประมาณ1 2 3 อีก5ตู้นะ 5ตู้เราก็จะมาดองตั๋วไปเปิด จิมินี่คานอนได้นะ ก็จะได้สักประมาณ5ดาวอยู่นะ ผมว่านะถ้าดวงดีๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเก็บก็ได้นะ เราเปิดแต่เราต้องข้ามนะครับ ประมาณนั้นนะ เพราะว่า ปัจจุบันนะเซิร์ฟเวอร์เอเชียเรานะครับเขาเร่ง patch นะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์จีนที่ผมเล่นนะ ถ้าตัวละครใหม่เข้านะครับเขาจะมีตู้คั่นนะ เป็นการใช้ตั๋วม่วงเปิดเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นเอาตัวละครเก่าๆกลับมาให้เราเปิดนะ แต่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเขาจะเอาตัวละครใหม่เข้ามา15 วันนะ14 วันนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็ จะ เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวใหม่เข้ามาเลยนะ จะไม่มีตู้คั่นให้เราดองตั๋วนะครับ ทำให้ patch นะครับมันเร่งนะ ทำให้ เราเนี่ยไม่มีเวลาในการดองตั๋วหรือว่าเปิดตัวละครได้ เหมือนเซิร์ฟเวอร์จีนนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าอนาคตนะถ้าเรา ตัวละครตามเขาทันแล้วนะจะ มีตู้คั่นให้ไหมนะถ้ามีตู้คั่นมาก็จะดีนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะตู้มันก็มีตู้ใหม่เพิ่มเข้ามานะ ก็จะเป็นตู้นี้นะเป็น ตู้ค่ายนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำให้เปิดนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองเพชรนะเอาจริงๆตู้ตั๋วมันค่อนข้างจะแพงนะครับนี่นะ เราเอาเพชรไปทำกิจกรรมดันพลังดีกว่านะแล้วก็ตั๋วเนี่ยมันจะแจกจากกิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับจากโค้ดจากอะไรนะ หรือว่าจากนี่นะมันสามารถแลกได้จากเหรียญกิลตรงนี้นะครับนี่นะ เราก็ค่อยแลกเราค่อยๆเปิดไปนะครับเดี๋ยวตัวละครพวกโคเซนพวกอะไรมันจะมาเข้าในตู้นี้หมดนะ เราก็จะสามารถหาตัวละครได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะว่าจะออกไม่ออกนะ โอเค ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครจะดองนะ เริ่มเกมมาคือเราเอาเซย่าดินก่อนนะครับแล้วก็วนให้มันครบ7 ดาวนะ แล้วก็ไปคานอนนะครับเป็นแถวหน้านะครบแล้วนะ ส่วนแถวกลางนะครับก็เป็นคามิลนะครับกับฮิลด้านะแล้วก็แถวหลังเป็น เซอร์พิซากะนะครับแล้วก็เป็นซับเป็นชูล่านะครับ1ช่องนะ อีกช่องนึงก็ใส่เป็นทางด้านของ จูเลียนโซโลก็ได้นะครับแล้วก็ทีมอื่นทีมหลังๆก็จะเป็นทีมพวก ตัวละครโกเซนที่มันแจกจากตู้ธรรมดานะเอาเป็นทีมสำรองไปนะครับสำหรับสายฟรีแบบฟรีจริงๆนะ แล้วก็ขยันเล่นโหมด King Cash นะครับเอาแค่เก็บคะแนนนะเพื่อที่จะแลกเหรียญทางด้านของเซย่าซาเจเรสนะครับเข้ามานะ แล้วก็ค่อยมาเปิดตัวละครอื่นเสริมทีหลังนะค่อยๆเปิดไปนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเคสำหรับ แนะนำตัวละครก็ประมาณนี้นะ ส่วนตัวผมนะผมว่า ผมจะเปิดทางด้านของเซอร์พิซากะก่อนนะครับแล้วก็เปิดคามิวด้วยนะ มีเพื่อนๆถามผมมานะว่า เราควรเอาซากะ7 ดาวหรือว่าเราควรเอาคามิว7 ดาวดีนะครับ ผมแนะนำนะว่าเราเอาตั๋วที่เราดองมานะมันได้ประมาณ 400-500 ตั๋วนะครับ นี่ของผมนะตั๋วปัจจุบันนะครับก็มีอยู่ประมาณ เดี๋ยวนะผมหาแป๊บหนึ่ง นี่นะ ถ้าตู้ต่อไปเข้านะครับผมก็จะมีทั้งหมด600 ตั๋วนะ คือการันตีแน่ๆนะว่าทางด้านของเซบิสซากะผมจะ6จะ7 ดาวนะครับ แล้วถ้ามันเปิดออกก่อนนะผมก็จะแบ่งตั๋วไว้นะครับแล้วก็เอาไปเปิดเซบิสคามิลต่อนะ เอามาเล่นคู่กันนะครับ2ตัวนี้นะแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยไปซื้อจาก เพชรเอานะทางด้านของชูล่านะเอามาลงช่องซับตัวเดียวพอนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลอง คำนวณดูนะ ว่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ พอผมเปิดทางด้านของสวิตสกะเสร็จปั๊บผมก็จะดองตัวยาวเลยนะครับ ไปรอเปิดทีมก็อตคลอสของทางด้านของ พวกชิริวพวกนี้นะ เป็นทีมก็อตคลอสนะ ผมกะว่าจะเติม แล้วก็เปิดได้ครบเซตไปเลยนะ ทั้ง 5 ตัวนะครับเอามาเล่นให้ดูนะ โอเค ถ้ายังอยู่กันถึงปัจจุบันตอนนั้นนะ ถ้าเกมยังเปิดถึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แต่คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม
Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and